สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมอีกครั้งนะครับกับเกม ARK สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับโอเคครับเมื่อความเดิมตอนที่แล้วนะครับเราไปเท้าฟาร์มมาถึงทางความเดิมตอนที่แล้วขึ้นอีกแล้ว <laughs> ไม่มันชอบกดลงไปโอ้โอเคครับเมื่อความเดิมตอนที่แล้วก็คือเราได้ไปแว้นรถเฟอร์รี่กันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นไง <laughs> ผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะมีใน ARK ว่ะต้องบอกแล้วก็ไม่คิดเหมือนกันครับว่าจะมีใน ARK แต่ก็มีจนได้ครับก็ถือว่าเป็นสีสันไปละกันนะสำหรับรถเฟอร์รี่ใครยังไม่ได้ดูก็ย้อนกลับไปดูก่อนได้นะจ๊ะสำหรับ Ferrari in ARK โอเคครับวันนี้เราจะไปทำอะไรกันหรือวันนี้ผมขอปฏิบัติงานต่อแล้วครับหลังจากที่เราพักผ่อนกันมาถึงสองคลิปแล้วในการจับไดโนเสาร์ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาทำการจับเจ้าตัวอะไรดีเนาะติ๊กตอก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 โอเคครับวันนี้ผมจะมาจับ raptor นี่ raptor ธาตุอะไรดีผมขอไปหาแถวภูเขาก่อนไม่ไม่รู้จะเจอธาตุไฟหรือเปล่าหรือจะเจอธาตุหินหรือจะเจอธาตุอะไรก็ค่อยว่ากันไปนะจ๊ะโอเคถ้างั้นเราไปลุยกันเลยดีกว่าแต่ก่อนอื่นนะครับผมต้อง craft อานก่อนอานเลยครับ raptor raptor ซันเดล หนังไฟเบอร์ไม้ชิวเป็ดชิวไป <coughs> จัดไปอย่าให้เสีย <coughs> อ่า ไฟเบอร์ไม้ Where is the ไม้ ไม้ Where are you <laughs> Holy shit ไม้ไม่มีจริงเหรอวะ ตลกละตลกละตลกละ นั่นจริงวะ ไม้ไม่มีจริงวะเฮ้ย อุตา เดี๋ยวไม้ไม่มีจริงดิบ้า ให้ได้อย่างนั้นสิพวกไม่ใช่แล้วบาสแล้วปะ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  อ่าเดี๋ยวทำ หอกแทงต้นไม้ก่อนไหมเดี๋ยวก่อนไม้ในนี้มีปะ <laughs> บีเวอร์ยืมหน่อยนะมึง อีบีเวอร์ขอบคุณมาก thank you very much โอเคได้มาแล้วครับสำหรับอุปกรณ์ทำอาร์แรปเตอร์ถึงจะได้มาอย่างช่อชนก็ตาม <laughs> ได้มาอย่างโคตรแบบเขาเรียกว่าไงสี่ตัวเอ้ยสามตัวเอ้ยโอ้โหคามาสี่ว่ะช่างมันสี่ก็สี่ครับจัดไปไงสี่เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บของไว้ก่อนโอเคเก็บอานไว้ก่อนครับให้เหลือแค่หน่อยหน่อยพอ ง่วง <laughs> โอ้ย โอ้ยเนาะ หาวัดวัดวัดเลยครับตอนนี้โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเก็บของยังไหวอยู่ไหมไหวอยู่ครับจัดไปหนักๆเต็มๆอะไรอีก What is that ใครมันทำอะไรเราอีกวะเนี่ย เดี๋ยว Where wow where boom boom โอเคช่างมันละกัน การเดินทางครั้งนี้ผมขอ ไปกับเจ้านกน้อย ดีหรือเปล่าไม่เอาดีกว่า ผมขอไปกับเดี๋ยวผมขอดูนี่ก่อนนะ อ่า poison อ่า poison arrow ไม่ใช่ complement poison ไม่ใช่ มันชื่ออะไรวะผมก็จำไม่ได้ครับเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ ผมจะทำหอกพิษด้วยตัวเองอะ spear เดี๋ยวก่อนนะ pike P I K โอ้โหแม่ง S P E อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ มันอยู่ตรงไหนวะผมไม่ค่อยได้ craft เองอะส่วนมากผมจะเขาเรียกว่า เออ แต่มันไม่ต้องใช้มั้งวะ raptor แม่งไม่ได้เก่งกาจมากมายอะไรขนาดนั้นปะ แค่ raptor ไง <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอก คือมันแค่ raptor ไงครับผมก็เลยอืมเอาไงดีวะ Frost Poison Arrow Complement อ่ะฮะ แล้ว Poison ไอ้นี่ไม่มีหรอวะนี่อะไรวะ โดน Hacking Chip ผมมีฐานด้วย แดน Inkjet Rifle บุ๊บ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  อัพอัพแม่งไปก่อนแล้วกันก็เดี๋ยวค่อยว่ากันครับผมหาไม่เจอจริงๆเนี่ยช่างมันแล้วกันนะ ก็เดี๋ยวผมขอเก็บเอาจาก airdrop แล้วกันเพราะว่าหอกพิษก็ไม่ได้ค่อยได้ใช้ครับเพราะว่าผมส่วนมากยิงสดอยู่แล้ว เห็นมีคนพูดกันมาเยอะครับว่าหอกพิษดีอย่างนู้นอย่างนี้ก็ก็เดี๋ยวถ้ามันเจอใน airdrop ผมก็จะนั่นนะเพราะผมขี้เกียจ craft แล้วขี้เกียจหาแล้วครับเสียเวลาแล้วตอนนี้มันเสียเวลาแล้วครับไม่ได้แล้วผมต้องไปล่าเจ้า raptor raptor ไม่เอานะเกรงใจ ไม่ดีหรอกเกรงใจไป ไปเลยครับผมไปเลยครับผมซ้ายหรือขวาดีครับตอนนี้ผมขอเลือกไป raptor ธรรมดามาอีกแล้วนี่เน่นี่เน่นี่เน่โอเวลพันเลย โคตรโหดเลย แม่งเวลตั้งพันหนึ่งจะบ้าหรือเฮ้ยทำไมนกตัวสีดำวะเดี๋ยวดูก่อนนะ ดูก่อนนะดูก่อนนะก็ดู เฮ้ยทำไมนกตัวสีดำอ่ะ ธาตุอะไรวะบ้ามีธาตุด้วยเหรอนกดำเนี่ย เฮ้ยหายวะ หายครับหาย แหมตัวสีดำปึ๊ดเลยเว้ย มาเรามาหา raptor ธาตุกันดีกว่าเราไม่รู้จะเดิน raptor อะไรนะครับผมขออยากได้เขาเรียกว่า raptor ไฟหรือไม่ก็ raptor อะไรก่อนก็ได้ แต่เปอร์เซ็นต์การหาผมว่าหาหิมะมันน่าจะง่ายกว่า <coughs> เพราะว่าหิมะมันค่อนข้างที่จะหาง่ายกว่านะหลังจากที่ผมจับมาหลายๆตัวเนี่ยผมว่า ควอดวะ ควอดควอดแชมเปี้ยนปะไม่ใช่อ่ะ อยากได้ quad champion แล้วเวลานี้คือไม่อยากได้ quad ตัวอื่นแล้วนอกจากแชมเปี้ยน ตอนนี้หา raptor ก่อนดีกว่านะครับ raptor ครับผม อยู่ไหนจะลูกน้อยของพ่อโอ้โห what the fuck คาโนไฟ แมงใช่ปะวะ <laughs> จะอื้ออื้อทำไมเนี่ย มันไฟหรือว่ามันหินวะผมว่าหินวะหรือมันก็ไฟครับไฟคาโนไฟแต่แมงป่องหิน ไปก่อนละผมนี่เพ่นก่อนเลยเพ่นเลยทีเดียว อย่าอยู่ให้มันนานนักหนาแหละครับผม เพราะผมคงจะต้องใช้พลังในการเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วทันใจเอาฟีฟปามปามฟีฟโอ้โหเฮ้ย อยู่ไหนครับ เจอสักทีสิครับผม เจ้าแรปเตอร์ทาสทั้งหลายข้ามาแล้ว ฮ่าฮ่าโย ชิบะเอ้ยตกตายไหมเออ เอาละครับตอนนี้ผมก็เกิด เกิดแบบเรียบร้อยแล้วตายอย่างโง่เลยบอกให้ตายอย่างโอ้โหตายโคตรแบบอนาถใจมากเลยนะแบบโอ้โหตายรับไม่ได้เลยตกเข่าตายอย่างเงี้ย ผมนี่โคตรเซ็งเลยเวลาตาย ไม่เป็นไรครับเมื่อกี้ผมจำพิกัดการตายไว้แล้ว เดี๋ยวเราคงจะเจอแล้วล่ะของ ถ้าไม่เจอนี่เลิกจับเลยนะ <laughs> จะบ้าเหรอเลิกไม่ได้โอ้โหเอ้ยนี่แหละครับปัญหาอุปสรรคมากมายเต็มไปหมดเวลาเราจะจับไดโนเสาร์มันเป็นงี้แหละ ก็ต้องอดทนเอาครับต้องบอกเลยว่าก็ต้องอดทนเอาเพราะว่ามันก็ทำอะไรไม่ได้ครับถ้าตายก็ต้องเดินหาของเนี่ยแหละ อยู่ไหน อยู่ไหนคะ อยู่ไหนคะของ อยู่ไหนคะลูก อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ Where is the where where นะครับตอนนี้หาไม่เจอวะเฮ้ย เฮ้ยหรือจะได้เลิกจับจริงๆเนี่ยเอ้าเผลอนี้ละตายไหมเนี่ยยังไม่ตายครับดีนะไม่เจ็บ ผมก็งงนะบางทีมันก็เจ็บบางทีมันก็ไม่เจ็บ ผมงงมากเลยบางทีก็เลือดลดบางทีก็เลือดไม่ลดไม่รู้จะยังไงครับเดี๋ยวนะ ตอนนี้ผมจะหาเจอเปล่าเนี่ย จะหาเจอหรือเปล่า หาเจอหรือเปล่า เอ๊อยู่ไหนครับเอาละครับตอนนี้ผมก็หาของไม่เจอ ก็เลยทำการคราฟใหม่หมดทุกอย่างเลยครับตอนนี้ก็ครับลูกกระสุนไปร้อยหนึ่งดอกนะครับแล้วก็ปืนโหเสียเวลาชิบเป่งเนี่ย คือแบบผมผมหงุดหงิดมากตายไม่น่าตายตายเฉยอ่ะเออก็ผมเปลี่ยนบรรยากาศเลยแล้วกันผมจะฉีกไปหาเมืองหิมะเลยแล้วกันครับเพราะว่าอัตราการหามันง่ายกว่าเพราะตอนนี้เริ่มเซ็งแล้ว <laughs> ต้องบอกเลยเริ่มเซ็งแล้วอุ้ยโดโด้ทองเหรอวะ Holy shit Holy shit <laughs> ทองอลักกักกักเลยนี่โดโด้ทองหรือเปล่าโอ้โหโอ้โหยกย้ายยกย้ายยกย้ายใส่พวกยกโอ้ยไอ้ลิงดำ ไอ้ลิงดำ อย่าไปจัดการมันอย่าไม่ <laughs> อย่าอย่าไปยุ่งกับมัน ไปหิมะกันดีกว่าครับผมขอนกไปแล้วกันเพราะว่าผมไม่อยากเสี่ยงตายอีกอะคือมันน่าเบื่อเลยครับเวลาจับไดโนเสาร์ถ้าเราไม่เอานกไปเราก็จะเสี่ยงตายครับแต่ถ้าเราเอานกไปเราก็จะเสียเวลาในการพากลับซึ่งผมคิดแล้วนะว่าการพากลับดีกว่าดีกว่าตายครับเพราะตายนี่เสียเวลาเยอะกว่าเพราะเขาต้องมานั่งฟาร์มของใหม่หมดเลยต้องบอกเลยว่าผมมานั่งฟาร์มของใหม่หมดเลยนะครับนี่ต้องบอกเลยว่าต้องมานั่งฟาร์มของใหม่หมดเลย จริงๆก็ไม่เป็นไรครับก็นะจัดไปจัดไป อย่าท้อถอยครับท้อได้แต่อย่าถอยครับสำหรับ ARK ไม่งั้นถ้าถอยนี่คือจบเลยนะบอกให้ ถ้าถอยนี่ปิดเครื่องนอนเลยจริงๆ <laughs> โอเคเรามาดูดีกว่าว่าอ่าเจ้า Raptor นะครับ Raptor Holy Raptor อยู่ตรงไหน สวัสดีครับผม Raptor ไหนวะ มันจะอยู่แถวไหนวะ Raptor นี่มันดกดำแถวไหนนะเดี๋ยวผมคิดก่อนนะ Raptor นี่มันจะอยู่เยอะๆแถวไหนวะ แต่หิมะไงมันเป็น raptor ธาตุหิมะไงผมเลยไม่ชัวร์ว่ามันจะอยู่ตรงไหนได้เพราะว่ามันมันผมว่ามันต้องสุ่มทั่วไปอ่ะเออต้องบอกเลยว่ามันต้องสุ่มทั่วไปแน่นอน แล้วมันหายากด้วยไงเมืองหิมะคือมันเป็นเมืองที่ต้นไม้หนาชิบ <laughs> หนาชิบชิบแบบบอกให้ว่ามันหนาชิบมากครับจริงๆคือต้นไม้นี่แบบโอ้โหแบบดกดำอลังการงานสร้างมากเลยจริงๆนะดูดิ เห็นไหม ดกดำมากเลยต้องบอกเลยว่าดกดำหำโตมากจริงๆครับ โคตรแบบ คือมันรกมากอ่ะคือเราจะหาไดโนเสาร์อะไรนี่แบบหายากหาเย็นมากและที่สำคัญคือผมไม่มีกล้องด้วยเนี่ยผมต้องหาตาเปล่าอุ้ยตัวอะไรอ่ะค้างคาวหิมะเหรอ Holy Holy ค้างคาวหิมะโคตรเท่อ่ะเฮ้ยยังเจ๋งว่ะเฮ้ยเท่เท่เฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าวดี จัดไป raptor ครับผมต้องหาตาเปล่านะครับเนี่ย โอ้แม่ตาเฮ้ยดวงจันทร์นะ ดวงจันทร์ขึ้นกลางวันเว้ยเจ๋งว่ะ เดี๋ยวเรามาหาตรงฝั่งนู้นบ้าง แบบแบบอะไรวะนะใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวลงไปดูแป๊บหนึ่งนะครับ เฮ้ยนี่หรือเปล่า บะโอล่ะ <laughs> เจอเจอแล้วครับเจอแล้วตอนนี้ผมเจอแล้วเจอแล้วเจ้า raptor น้ำแข็งนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอสักครู่รอสักครู่เดี๋ยวลองคิดไปก่อน ลองคิดไปก่อนไม่ได้วะไม่ได้หรอโอ้โหแม่งตีผมต้องช่องแช่งช่องแช่งเลยนะครับ เฮ้ยไป ไปคีบเพนกวินไปทำไมโอ้ไม่ได้จริงๆด้วยครับคือเราจะต้อง ยิงมันแล้วว่าแบบนี้คือไม่ได้แล้วครับคือคีบไม่ได้นี่ผมเซ็งมากเลยนะคือไดโนเสาร์แม่งคีบไม่ได้เนี่ย คือ raptor ธรรมดาคีบได้ครับแต่ raptor อ่า bad ass นี่คีบไม่ได้ bad ass ด้วยนะไม่ใช่ bad ass ด้วยนะ bad ass คีบไม่ได้นะครับผม อยู่ไหนวะ โหตัวเล็กมากแล้วโหว่องไวมากต้องบอกเลยผมยิงเอาแบบนี้เลยนะเขาเรียกว่าจู่โจมระยะไกล โอ้โหหลบอ่ะมันหลบอ่ะ มันหลบอ่ะ โดนปะวะ เฮ้ยไม่โดนอ่ะมันหนีก่อนอ่ะเดี๋ยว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 แป๊บนึงนะผมเปลี่ยนเปลี่ยนที่ก่อนเปลี่ยนที่ก่อนต้องเปลี่ยนที่ก่อนเลยจัดไป อยู่ไหนวะ เฮ้ยมันไปบู๊กับแมมมอสว่ะ อย่างนี้ก็สวยสิลูกพี่ลูกน้องโอ้โหโดนแมมมอสครับ โดนแมมมอสไปเฉย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องทำยังไงต้องทำยังไงเดี๋ยวต้องรอโอ้โหรอสักครู่นะครับ ผมต้องยิงใส่มันให้ได้พอแรปเตอร์ผมว่าแป๊บเดียวก็น่าจะเรียบร้อยแล้วครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับตอนนี้ก็สลบเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช้เวลาไม่มากไม่มายเท่าไหร่ครับแต่ว่าแม่งฟื้นไวชิเป่งเลยวะ มันจะฟื้นแล้วอะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขออันเนื้อก่อนอันเนื้อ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 แล้วแล้วเนื้อเนื้อเนื้ออยู่ไหน เนื้อเนื้อน่องไม่มีเลยอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมขออ่าเดี๋ยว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 อ่าเนื้อน่อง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 แถวนี้มีตัวอะไรแมมมอสแมมมอสใช่ใช่แมมมอสครับเดี๋ยวผมไปเอาจากแมมมอสก่อน บัมบัมแม่งเต็มว่ะ โอ้ยช่องเต็มเฉยอ่ะ ผมนี่เซ็งมากเลยเนี่ยช่องเต็มเฉยเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อ่าอย่าให้มันฟื้นเด็ดขาดครับต้องบอกเลยว่าอย่าให้เขาฟื้นเด็ดขาดสำหรับเจ้าแรปเตอร์น้ำแข็งของผมนั่นเองยิงไปไม่เท่าไหร่ครับก็สลบละ หน่อยเดียวก็หลบแล้ว <laughs> หน่อยเดียวก็สลบแล้วบอกเลยง่ายมากครับไม่ยากเท่าไหร่นี่เล่นแมมมอสตัวนี้เลยครับ อันนี้ผมเล่นแมมมอสตัวนี้แล้วเล่นมันเลยเอาเนื้อน่องเท่านั้นเนื้อน่องได้ไหมได้ไหมครับเนื้อน่องได้สิครับไปเลยครับตอนนี้ต้องรีบแล้วต้องทำเวลานิดนึงแล้วต้องแข่งกับเวลาแล้วเพราะว่า ค่าสลบมันน้อยเวอร์ๆเลยแรปเตอร์เนี่ยคือน้อยมากเพราะมันตัวมันเล็กต้องบอกเลยว่าไดโนเสาร์นี่ค่าสลบน้อยมากนี่เกี่ยวกับตัวนะครับตัวเล็กตัวใหญ่จริงๆเออใส่เลยใส่เลยเนื้อน่องเนื้อน่องเนื้อน่อง no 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 ทันไหมทันไหมทันไหมครับทันไหมต้องทันสิ ต้องทันสิครับผมต้องทันสิครับอ่านี่มีลูกดอกเก็บไว้หน่อยนึงครับโอเคจัดไปใส่เลยใส่เลยเดี๋ยวจะเอ้ยไม่โอเคตื่นเรียบร้อยครับหนึ่งสี่เก้าห้า อ่าฮะ Ice Rap Yo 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 Ice Rap Yo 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 ครับผมจัดไป เรามาใส่อานดีกว่าอานผมทำหายไปเมื่อครั้งที่แล้วยังไม่ได้ craft มาเดี๋ยวผม craft แล้วก็ใส่ให้มันเลยแล้วกัน ปั๊บทำไมต้องใช้อานด้วยวะถ้าไม่ใช้อานนะน่าจะขี่ได้นะผมว่าไม่คงจะสนุกนะดูจริงๆโอเคงั้นเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวผมต้องเวลให้มันก่อนเพื่อที่จะเอากลับกลับบ้านนะครับผมตุ้งจริง โอ้ดูดูท่าตีมันดูท่าตีมันโอเคเดี๋ยวเรามาดูค่า stat กันบ้างดีกว่านะครับค่า stat นะครับเริ่มที่หมื่นสามพันห้าร้อยสี่สิบน้อยน้อยอ่ะ ทำไมน้อยจังเอ้ย damage ได้มา สองพัน ครับน้ำหนักได้มา หนึ่งพันหนึ่งร้อย move speed ได้มา หนึ่งร้อยยี่สิบ ถือว่าค่อนข้างดีถือว่าค่อนข้างดีในระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับก็โอเคนะก็ไม่เน่โอ้ยไคโลคุเวล ห้าพันห้าร้อย holy shit holy shit ไม่เวลมันเยอะกันจังวะโอ้โหดูดิเวล สี่พันห้าร้อย สามพันหกร้อย holy shit แม่งเวลโคตรเยอะเลยว่ะ โอ้โหโหดร้ายทารุณมากตัวนี้เวลอะไรเนี่ยถ้าอย่างนี้เวล up เวล up กระจายเลยแล้วผมบอกให้ถ้าแบบเนี้ยคือถ้าไดโนเสาร์เวลสูงขนาดนี้นี่เวล up กระจายกระจุยบอกเลยว่า up แบบขี้แตกขี้แตนอ่ะจริงๆนะโอเคผมขออัพ move speed ได้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าจะเอากลับบ้านมันก็ต้องใช้ move speed นิดหน่อยบอกเลยว่านิดหน่อย แต่แค่ร้อยกว่าๆนี่ก็ไวชิเป่ง เฮ้ยเดี๋ยวเรามาดูไอ้นี่กันบ้างดีกว่าว่าเวลอะไร อีเจ้าแมงดาเจ้าแมงดาอีเจ้าแมงดาเจ้าแมงดาโอ้โห มันไวแล้วมันตียากมากครับสำหรับแรปเตอร์เนี่ย ไวแล้วมันตียากมากจริงๆต้องบอกเลยว่าจริงๆครับตีมันอีกโอ้ยมันจมมันจมโอ้ยสองร้อย ข้ามันได้ไข่มุกมาหน่อยนึงนี่เลยอาเจนอาเจนไปไหนลูกอาเจนอาเจนไปไหนลูกอะไรลูกอะไรลูกอะไรลูกกัดไปจัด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 ครับผมเรียบร้อยจัดไปอย่าให้เสีย ค่ามันโอ้โหห้าพันเลยเหรอ Holy shit เพนกวินด้วยห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบจะบ้าหรือเปล่าเนี่ย โอ้มูปีดผมว่าเอาแค่สองร้อยก็น่าจะพอแล้วล่ะวะคือมันไม่น่าจะต้องใช้เยอะเยอะไปกว่านี้ก็คงไม่ใช่แล้วไป ตามมาลูกน้อยโอ้โหแม่งบินมาเลย <laughs> ไปไหนแล้ววะ มาได้เปล่า Come on man Come on Come on boys Boy and girl Come here Come over here Come here Come here Come here Ship Holy ship แม่งไปติดไอ้ตรงนั้นอยู่ได้โอ้เอ้ยฉลาดแท้เนาะลูกเรา ปึ๊บโอเคมา เดี๋ยวผมขอว่ายไปสุดๆให้มันแบบว่ายนี่เลยแล้วกันเอาให้สุดแมปเลยให้มันแบบแม่งติดไม่ได้อีกแล้วอะ่ะ คือแบบโหแม่งรับไม่ได้อ่ะผมรับไม่ได้จริงๆนะโอ้โหแล้วแม่งว่ายน้ำโคตรไวอ่ะแป๊บเดียวไปถึงนกแล้วอ่ะ แล้วดูเรากว่าจะว่ายถึง <laughs> โคตรโหดเลยเฮ้ยมันตราเล ว่าไงจะเลิกมันตราเลโอเค เอ่อ ไป ไปกันดีกว่าครับชึบ ชึบโอเคไปเลยครับผม มาตามมาลูก ตามมาโอ้ติดอีกแล้วป้าโถ ผมนี่กลิ้วเลยครับปวดเสียนเวียนเกล้ามากบอกเลย คือแบบ มันไม่น่าจะ เอ้ยมาแล้ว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 ฉลาดฉลาด ฉลาดหน่อยลูกโหตรงนี้บานเลยครับแล้วมันจะผ่านไปได้ปะวะ น่าจะต้องได้สิได้ไหมอะไม่ได้จริงๆด้วยครับ งานแบบโหงานหยาบมากเลยบอกให้แม่งเอ้ย คือทำไมเขาไม่ทำให้มันฉลาดกว่านี้ไดโนเสาร์เนี่ยผมไม่เข้าใจเลยนะ อ้าวงานงานดิบ งานดิบละ งานดิบละ เออเออเออเดี๋ยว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 มันตามได้ได้หรือไม่ได้เนี่ยเฮ้ย มามางั้นก็ตามมาอ่ะออกมาให้ได้ นี่แหละครับคืออุปสรรคอย่างหนึ่งที่ผมเวลาเล่น ARK แล้วผมต้องเจอเวลาลากไดโนเสาร์กลับบ้านเนี่ยเป็นอะไรที่แบบโอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยทอดมากเลยนะบอกให้เดี๋ยวผมผมขอ ใช้เทคนิคนิดหน่อยนะ คือแบบนี้ไม่ได้แล้วครับถ้าจะมาปล่อยดึงแบบนี้ไม่ได้แล้วเนี่ยแม่งเสียเวลามากเลยจริงๆเดี๋ยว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 ต้องดำน้ำแล้วอะถ้าแบบเนี้ยโหเอ้ยแล้วมันติดอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหแม่งบานเลยข้างล่างนี่เองโอ้โหมันไปไหนไม่ได้เพราะข้างล่างครับ โอ้โห แม่งมากันเต็มเลยอ่ะมันจะมากิน raptor ผมอ่ะโอ้ยบ้าไอ้บ้าเต็มไปหมดเลยอ่ะคือ raptor แม่ง raptor แม่งโดนแดกไปนี่เองโหย ผมก็งงทำไม raptor มันไม่ไปไหนวะไม่ดำลงไปวะโอ้โหแม่งพอลงไปข้างใต้รู้เรื่องเลยครับบานเลยอ่ะฉลามรอรับประทานเต็มเลยมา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  ไป โอเคหวังว่าคงจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะจ๊ะเจ้า raptor ตัวน้อย follow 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 ได้ตกน้ำจนได้ปะ โอเคไป เดินทางหลายล้านกิโลมาเลยครับสวัสดีนี่มาแล้วคราวนี้ก็หมดปัญหาหมดห่วงแล้วจะบอกให้สบายๆชิวๆขำๆฟิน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 ไปเลยทีเดียวโหดูแม่งโคตรไวเลย แม่งโหดสำหรับรัสเซียคนเบบี้เจอร์มากเลยครับบอกให้จริงๆเอ้า อย่าอย่าอย่าตกน้ำเอ้ยบินบินเอ้ยเฮ้ยโอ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 ้ยทำไมมันบินตกน้ำอ่ะ โอ้ย บินตกน้ำเฉยเลยอันนี้ raptor โอ้ raptor มันควงตามครับก็สวยดีนะผมชอบอยู่แล้วครับอืมทำไมมันเป็นแบบนี้ล่ะ กด K ไม่ได้เลยครับกด K นี่เน่าเลยโอเคงั้นเดี๋ยวผมขอขึ้นนกให้ได้ก่อนแล้วกันครับเอาละครับตอนนี้ขึ้นนกไม่ได้ก็พาแม่งว่ายไปด้วยกันนี่แหละ <laughs> โหดครับออกแนวเถื่อนเลยทีเดียว ในเมื่อมันไม่ไม่ได้ใช่ไหมผมก็นี่แหละว่ายน้ำนำเลยครับโอ้โหตอนนี้ผมว่ายซับสับยาวแล้วบอกให้สับยาวสับเต็มแล้วโอ้โหมันก็บินวนเวียนกันอยู่บนหัวผมเนี่ย คือเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันได้แล้วนี่หว่ามันได้แล้วนี่หว่าเดี๋ยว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  อืม โอเคนี่แหละครึ่งตัวจัดไป จัดไปเรียบร้อยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นผมขอกดยกเลิกโหมด K เรียบร้อยครับ แล้วก็เป่า raptor มาหนึ่งตัวครับ raptor ครับ raptor ครับผม เดี๋ยวมันจะตกน้ำ raptor โอ้ยปวดหัวจริงเนาะ <laughs> เฮ้ยมันเป็นอะไรเนี่ยไม่ยอมมาเนี่ยครับเดี๋ยวนะ อ้าวชิบหายแล้ว raptor แม่งนิ่งว่ะ คือเป่าไม่ได้ครับตอนนี้ผมเป่าไม่ได้ เออช่างแม่งเป่าหมดเลยแล้วกันจัดไปโอ้โหปัญหาเยอะมากเห็นไหมผมบอกแล้วเวลาเอานกมานี่ผมผมเบื่อเลยอ่ะบอกให้คือเนี่ยอยากให้เห็นถึงปัญหาว่าทำไมหลายคนจะสงสัยทำไมผมไม่เอานกไปจับมันไวกว่ามันนู่นนี่นั่นกว่ากันเนี่ยแหละครับคือเวลาลากไดโนเสาร์กลับบ้านคือมันเป็น badass ต้องเข้าใจด้วยว่ามันคือ badass หรือเป็นตัวพิเศษของ mod มันไม่สามารถคีบได้อยู่แล้วครับไอการคีบนี่ตัดไปเลยคือคีบไม่ได้อยู่แล้ว มันก็ทำให้เวลาเอากลับเนี่ยมันจะยากเย็นลำบากแบบนี้เห็นไหม คือเราจะต้องแบบคอยดูมันตลอดเวลาต้องบอกเลยว่าต้องคอยดูตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงจริงๆอาจจะบ้าแล้วก็ไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงโอ้ คือต้องคอยดูตลอดเวลาไม่งั้นมันจะแบบหลุดกรอบหลุดเฟรมไปนู่นไปนี่ไปนั่นอ้าว ไปไหนแล้วล่ะ ขออยู่ข้างล่างอะ ผมนี่ตกใจอย่างเดียวเลยโหแม่งกอริลลาดำแม่งมาแถวนี้แล้ววะ ทำไมมันโหดขนาดนี้วะกอริลลาดำเนี่ย แม่งน่ากลัวไม่ได้โหดหรอกผมบอกเลยมันน่ากลัวมากครับกอริลลาเนี่ยผมไม่ค่อยชอบมันหรอกมันน่ากลัว มันเท่ก็เท่อยู่หรอกแต่มันน่ากลัวครับ ต้องบอกเลยแม่งน่ากลัวมาก เดี๋ยว ไปเดี๋ยวผมขอเอานกกดผิดอีก วันนี้เป็นอะไรเนี่ยไม่ค่อยลื่นไหลเลยครับการเล่นไม่ค่อยลื่นไหลเลย ติดติดขัดขัดโอ้โหเนี่ยมัน คลังทรัพยากรไดโนเสาร์แท้ๆหรอ <laughs> ผมขอนกมาจองนี้ก่อนนะ จัดไป เดี๋ยวผมอยากเข้าออกทางนี้เป็นมากเลยเพราะว่าทางนี้มันง่ายมากครับคือมันใกล้มากๆเลยต้องบอกเลยว่าใกล้มากครับสำหรับทางนี้เพราะว่าเดินเข้าเดินออกนี่สบายมากบอกให้ <laughs> จริงๆดูดิดูดิเห็นไหมแป๊บเดียวโผล่แล้วอะ เดี๋ยวผมจำทางก่อนนิดนึงนะ แรปเตอร์เหรอแรปเตอร์อยู่ขวามือถ้าเราเข้าซ้ายมือ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่จัดไป จำได้ไหมได้ครับได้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 ไว้ก่อนอ่ะเอ้ยนี่ไงทางเข้าเจอแล้ว เรียบร้อยครับโผล่โผล่พรวดพรวดเลย <laughs> เรียบร้อยโรงเรียนเจ๊กนะครับเอาละครับวันนี้ก็มาทำการจับเจ้าแรปเตอร์หิมะให้ดูกันนะจ๊ะ ก็ง่ายง่ายครับตระกูลแรปเตอร์จับง่ายเพราะว่าผมบอกแล้วว่าตัวมันเล็กจับง่ายง่ายจริงๆโอเคเดี๋ยวตอนหน้าผมจะทำอะไรก็คอยติดตามกันให้ดีนะครับสำหรับ ARK วันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้กับ ARK พบกันใหม่วันพรุ่งนี้แปดโมงเช้านะจ๊ะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า